เป็นธรรมเนียมปกติของทุกปีในช่วงที่มีการเปิดเทอมใหม่ ข่าวการรับน้องโหดก็จะมีปรากฏออกมาเป็นประจำตามสื่อต่างๆ สร้างความกังวลให้กับผู้ปกครอง รวมทั้งนักศึกษาใหม่ ขณะที่สถาบันการศึกษาก็พยายามที่จะหาทางออกในเรื่องนี้ วันนี้คุณนภจักรอัตนนท์จะพาไปสำรวจที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ไปรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน รวมทั้งนักศึกษาที่รับไม่ได้กับเรื่องนี้
มันอยากทำน้องเฉยๆแหละพวกนี้เมาอะ เมาพวกเมาเยอะ
โอ้ยไม่ผมไม่โดน
อ๋อใครใครโดนหมัดโดนเข่าไหม จับก้น
นี่อย่างเดียวพี่โดนต่อยท้องแล้วก็โดนตบหัวนิดเดียว
โดน เออ
ตอนวิ่งตอนวิ่งกลับมาเมื่อคืนอะ
อืม เมื่อไหร่ที่เองโดนห้ารอบอ่ะเมื่อนั้นแหละ
ภาพที่คุณผู้ชมได้ชมไปเป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงของการรับน้องเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในรั้วของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ครับซึ่งผมได้มีโอกาสพูดคุยกับหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ในภาพภาพนี้ที่น่าสนใจคือว่าน้องคนนี้ทุกวันนี้เขาไม่ได้เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วครับ นักศึกษาวัย สิบเก้า ปีคนนี้ได้ย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยรังสิต หลังจากผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายกับการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มานานกว่าหนึ่งปีเต็ม และเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในคลิปคลิปนี้ที่ถ่ายทำในช่วงสัปดาห์ของการรับน้องปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงเวลาสุดท้ายที่เขายังเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้อยู่ มันมีวิดีโออันหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ย ทางทีมข่าวของพี่ได้มาเป็นวิดีโอที่เราก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย อธิบายให้ฟังหน่อยว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโออะไรครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในภาพเหตุการณ์นี้ครับ
วิดีโอที่เห็นนี่คือจะเป็นการรับน้องในช่วงวันแรกและวันที่สองครับ จะมีการวากการ ใช้ระเบิด การวิ่งในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงวิ่งกลับหอ ก็จะมีการทำร้ายร่างกายบ้างในจุดอับจุดที่มุมมืดนะครับ ที่อาจารย์ไม่ไม่อยู่ ส่วนคลิปที่เหลือก็จะเป็นการสัมภาษณ์น้องนะครับ ว่าถามว่า น้องไปโดนอะไรมาบ้างช่วงวัน
อืมแล้วน้องๆเขาตอบว่ายังไงบ้าง
มีใครโดนทำร้ายร่างกายมาบ้าง น้องก็จะมีตอบว่า บางคนก็โดนต่อยท้อง บางคนก็โดนเจาะยางครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็โดนทำร้ายร่างกายมา
เขาก็ตอบตรงๆ
ครับ
อืมว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง
บางคนก็จะมีรอยฟกช้ำด้วยครับ
อืม
เห็นเป็นรอยเลยครับ
แล้วอะไรเป็นสาเหตุให้สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจลาออกจากที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ก็คือ ผมเป็นคนดูแลน้องอยู่แล้วก็ กลายเป็นว่าคนที่เราสอนไปมันไปโดนแบบที่เราสอนแล้วมันโดนหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราสอนว่าอะไรครับ
เราสอนว่าถ้าเกิดว่าให้โดนถ้าโดนชกท้องให้ยกมือขึ้นเลย กลายเป็นว่าพอน้องยกมือปุ๊บโดนรุ่นพี่เข้ามารุมเพิ่มกว่าเดิมอีกครับ
กี่คนรุมกี่คน
รุมประมาณ สี่ถึงห้า คน
รุมคนเดียว
ใช่ครับ
แม้วันนี้จะถือว่าเป็นวันใหม่กับที่เรียนใหม่ของเขาแต่ด้วยความกังวลถึงผลกระทบ นักศึกษาคนนี้ก็ยังขอให้ผมสัมภาษณ์เขาแบบไม่เปิดเผยหน้าตาอยู่ไม่ต่างจากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้คนนี้ ที่แม้จะสำเร็จการศึกษามานานกว่าสามปีเต็มแล้วแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนเพราะยังกังวลถึงผลกระทบที่อาจจะไปถึงชีวิตและการทำงานได้ แล้วที่เคสพิเศษล่ะถึงขั้นมีชกต่อยไหมครับ
พื้นฐาน ชกต่อยนี่ ส่วนมากจะเป็นเอ่อเนี่ยวันวันวันสุดท้ายของการน้องคือวันที่เจ็ดก็คือที่ที่เรามาคือจะมี
ครับ
อ่าเจ้าเก่าเขาเรียกว่าเจ้าเก่าหรือศิษย์เก่าอ่ะจากทั่วประเทศมา
ครับ
ซึ่ง ลักษณะของการรับน้องคือจะมี รุ่นพี่ปีสองปีสอง อ่าทำการก่อกำแพงแล้วให้รุ่นน้องอ่ะคานคานไป
อืม
คานตรงกลางเพื่อจะไปทำพิธี
ครับ
เป็นอ่าเขาเรียกว่าการคลอด ระหว่างนั้นอ่ะก็จะมีเจ้าเก่าจากทั่วประเทศอ่ะ มาพยายามทำลายกำแพงหรือเขาเรียกว่าสายสะดือ
ครับ
เหมือนกับทดสอบอ่ะไอ้ปีปีสองปีเนี้ยแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า มันก็จะมาพุ่งมา
ครับ
พุ่งแบบเหมือนพยายามพังอ่ะ แล้วปีสองต้องต้องล็อกแขนเหมือนกำแพงมันก็ต้องโยกบางบางทีบางคนอ่ะ มาเพื่อแบบอยากจะมา มาในโดยเฉพาะเงี้ย
อืมผสมโรง
อาจจะมีอ้ามาผสมลง
อืม
บางคนก็มาดีๆแต่บางคนก็ดื่มเหล้ามาอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งในมหาลัยเนี่ยการดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ควร
อืมไอพิธีนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่บอกว่ามีการเป็นกำแพงมนุษย์
อ่าการคลอดครับ
คือไอ้ส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เป็นโอกาสแล้วก็เป็น
อ่าเป็นการ
ช่องโหว่ที่มีการกระทบกระทั่งกันมากที่สุด
ช่องโหว่ครับ ครับผม แต่ก็จับยากมากเพราะใครไม่รู้โผล่มาจากไหนไม่รู้ปั๊บเดียวแล้วครับวิ่งไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อืม
ที่เราเคยเห็นเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ ผ่านกระบวนการรับน้องเนี่ยทั้งการคลอดทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ย แล้วบาดเจ็บหนักที่สุดเนี่ยคือเจ็บขนาดไหนครับ
อย่างผมอยู่โซน บี เนาะโซน บี ก็คือจะ เขาจะหามแบกคือเขาเลยหิ้วปีกมาโซน บี ก่อนเพื่อมาดูอาการแต่ถ้ารุนแรงก็คือไปโรงพยาบาลเลย
มีถึงขั้นไปโรงพยาบาลเลย
อันนี้ประจำครับ
อืม
จำ
เป็นอะไรไปโรงพยาบาล
ส่วนมากจะเป็นลมแล้วอ่าเป็นลมแล้วก็อาจจะเป็นพวกแบบฟกช้ำแขนหลุด หรือพวกอ่า เขาเรียก hyper คือได้ยินเสียงดังไม่ได้
อืม
เพราะในการรับน้องจะมีการจุดระเบิด
อืม
ระเบิด
จุดระเบิดด้วย
ครับ
ที่เห็นเนี่ยเห็นอะไรบ้างครับที่เพื่อนโดนหนักๆเขาทำอะไรบ้างครับ
อ่าอย่างเช่นวิดพื้นเนี่ยจะเป็นธรรมดามากในมหาลัยนี้
ครับ
จะ
อืม
ผู้ชายจะวิดพื้นผู้หญิงจะอ่าเขาเรียกว่า squat jump
ครับ
แล้วคือ ไม่ใช่ทำแป๊บๆทำนานมากนานจนแบบ
อืม
ไม่คิดว่าจะมีอยู่ในมหาลัยเป็นเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นหลายร้อยหลายพันครั้ง
วิดพื้นเป็นพันครั้ง
อ่ามันเป็นอะไรแบบ อ่าทำให้ร่างกายมันเสื่อม
ครับมันเกินจุดที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง
มันเกินจุดที่ร่างกายรับได้
อืมอืม ใครสั่งใครได้ครับอันนี้
ก็คือรุ่นที่เหนือกว่ารุ่นตัวเองหนึ่งรุ่น
ปีสี่สั่งปีสามปีสามสั่งปีสองปีสองสั่งปีหนึ่ง
อ่าครับ ครับ
โดยที่ เป็นใครก็ได้ขอให้รุ่นเหนือเราหนึ่งรุ่นได้หมด
ใครก็ ส่วนมากอ่าส่วนมากจะเป็นพี่ในพี่สาขาแต่ ถ้าบางทีการรับน้องใครก็ได้หรือบางทีเราเอาไปเจอศิษย์เก่าที่อื่น
อืม
ถ้าเราไม่ถ้าต่างคนต่างเคร่ง
อืม
แล้วเขาเขาก็อยากสั่งเราก็อยากให้
ครับ
ที่ไหนก็ได้
อืม ที่ไหนก็ได้ในรั้วมหาวิทยาลัย
ในประเทศ ในโลกถ้าเจอกัน
ผมได้เข้ามาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ครับซึ่งแม้ว่าผมจะได้มีโอกาสใช้เวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ไม่กี่ชั่วโมงแต่ก็มีโอกาสได้เห็นระเบียบหลายๆอย่างที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัยแห่งนี้อย่างเช่นในเรื่องของการทักทายกันระหว่างเพื่อนร่วมชั้นเรียนครับ
ส่ง ขอบคุณครับ เพื่อนสามสี่ เพื่อนครับเพื่อนครับสวัสดีครับ
อืม อ๋ออ้าวนี่คือเข้าแถวไปไหนกันต่อนนี้
อ๋อไปเรียนครับ
เรียนวิชาอะไรครับ
ตรรกศาสตร์ครับ
อะไรนะครับ
ตรรกศาสตร์ครับ
ตรรกศาสตร์
ครับ
คณิตศาสตร์อย่างนี้เหรอ
ครับครับ
อ๋อครับผมวันนี้ก็คือ พักเที่ยงใช่ไหม
ครับ
พักเที่ยงมาทานอาหารเสร็จปุ๊บกำลังจะไปเรียนต่อ
ครับผม
ปกติเวลาเราเดินทางในมหาวิทยาลัยคือเราเดินแถวกันอย่างนี้ตลอดนะครับ
ครับผม
เคยมีวันไหนที่เราเบื่อเพื่อนกลุ่มนี้ไหมให้เพื่อนไปเดินไปก่อนแล้วเรานั่งกิน โค้กสักแก้วหนึ่งแล้วเราค่อยเดินตามไปทีหลัง
ต้องรอเพื่อนครับไปพร้อมกันครับ
ต้องรอเพื่อน
ครับ
ทำไมอะครับ
มาพร้อมกันครับ <laughs> เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบของมหาลัยครับ
ครับ ที่หนึ่งต้องปฏิบัติตามครับ
อืม เออที่เป็นระเบียบที่ปีหนึ่งต้องปฏิบัติตาม
ครับผม
มีบ้างไหมที่เราไม่อยากทำตามระเบียบนี้ เรารู้สึกว่าบางทีอย่างที่บอกอะอยากไปก่อนเพื่อนบ้างวันนี้มีสาวคนนึงน่ารักอยากไปเห็นหน้าเขาก่อนอะไรเงี้ยเดินไปก่อนอย่างเงี้ยไปได้ไหม
อืม ก็ต้องรอครับมันก็ไม่ไม่ได้หนักหนาอะไรครับ
อืม นอกจากเรื่องของการเข้าแถวเดินอย่างเป็นระเบียบแล้วอดีตประธานสภานักศึกษาสุรชัยศรีนรจันทร์ก็ยังได้อธิบายกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มีในระหว่างการรับน้องเช่นกิจกรรมที่เรียกว่าทำคลอดการลงโทษให้วิดพื้น รวมไปถึงหนังสือเพลงหรือที่หลายคนเรียกว่าโฉนดที่เมื่อเปิดอ่านจะพบกับกฎระเบียบต่างๆหลายข้อที่ถูกตั้งคำถามว่า นี่คือตัวอย่างของการตั้งกฎขึ้นมาปกครองกันเองระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องหรือไม่
ครับ
กฎของโฉนดนี่คือมีอะไรบ้าง
ก็คือโฉนดเนี่ยถ้าถ้าเราคุยกันในฐานะลูกแม่โจ้ด้วยกันเนี่ยมันก็คือถ้าคุณมีสิ่งเนี้ยก็เหมือนกับเป็นเป็นสื่อหนึ่งที่ว่าคุณเป็นลูกแม่โจ้
อืม
นั่นเองก็คือเราถึงใช้คำว่าเรียกว่าโฉนด
อันนี้คนนอกไม่มี
คนนอกไม่มีครับ
ไม่มีแบบว่าวางขายเล่มละสิบยี่สิบ
ไม่มีไม่มีวางขายและไม่มีแจก
ผมไปซื้อไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่มีแจกแล้วก็จะถูกเก็บไว้แล้วลูกแม่โจ้เท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ได้ซึ่งเราก็จะมาขอกับมหาวิทยาลัยซึ่งมหาวิทยาลัยเป็นคนเก็บไว้ให้
อืม ครับ ครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่ง
อ่า
นอกจากเพลงแล้วก็จะมีเหมือนเป็น
คำสอน
คำสอนต่างๆใช่ไหม
ครับปรัชญาคำสอนต่างๆที่เราใส่ไว้ให้ลูกแม่โจ้ควรจำ
อืมอย่างเช่นอันนี้
อะไรครับ
เรื่องถูกต้องและเหมาะสมพี่สั่งต้องทำพี่ถามต้องตอบพูดกับพี่ต้องมีหางเสียง
ใช่ครับ
บางคนมาอ่านอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอะไรอาวุโสมากเกินไปหรือเปล่า
คือ คือเราเราอ่านอย่างนี้เนาะว่า เรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสม
อืม
เรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมย้ำตรงนี้ว่าเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมพี่ถามต้อง พี่สั่งต้องทำ คือเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมเช่นสั่งให้ไปเรียน
อืม
อันนี้คือเรื่องที่ถูกต้องแต่ถ้าสั่งให้ไปค้ายาบ้าอันนั้นใช่เรื่องที่ถูกต้องเราต้องทำตามไหม
อืมอืม
ไม่ พี่ถามต้องตอบอ่ะพี่ถามว่าเฮ้ยคุณทำไมไม่ไปเรียน
อืม
อ่ะคุณไม่ตอบ ถามในเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมคุณทำไมไม่ตอบเฮ้ยทำไมไม่ไปค้ายาบ้าให้พี่วะ อันนั้นอันนั้นเราต้องตอบไหมเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสม
อืม
พูดกับพี่ต้องมีหางเสียง ไม่ว่าจะเป็นพูดกับพี่หรือพูดกับครูอาจารย์พูดกับใครก็แล้วแต่
อืม
ไปไหนวะ
อืม ไม่ได้
ไม่ได้
อืมเอาอย่างอีกสักข้อหนึ่งอย่างในหน้าเกือบจะสุดท้ายแล้วนะ
ครับ ครับ
ห้ามนำความลับของสถาบันไปเผยแพร่แก่บุคคลภายนอกโดยเด็ดขาดอันนี้ก็คนมาอ่านก็จะรู้สึกว่าเออมันก็มีเอกลักษณ์ของมัน
อืม ใช่
อันนี้คืออะไรความลับคืออะไร
มันมันก็คือความลับคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในมอเนี่ยบางทีบางอย่างที่มันเป็นกิจกรรมที่มันเหมือนกับที่อื่นนั่นแหละแต่เราก็ไม่ต้องควรไปบอกคนอื่นเราไม่ต้องไปบอกแล้วแล้วและไอ้คำเนี้ยหรือว่าไอ้การสอนข้อเนี้ย
อืม
มันทำให้แม่โจ้ของเราเนี่ยบลูมเรื่องรับน้องมากเพราะว่าทุกคนอยากจะรู้
อืม อืม
ทุกคนอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงทุกคนอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรทำไมเป็นความลับอ่ะ
แต่คนบางคนอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นความลับด้วยมันเหมือนว่าความลับนี่บางครั้งมันสื่อถึง
อ๋อมันสื่อถึงว่าทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าทำนี่นั่นหรือเปล่า
ทำอะไรผิดหรือเปล่า อืม
ก็อันนั้นก็คือไม่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงซึ่งถามว่าการรับน้องของเราเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายและมันอยู่ภายการภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ใหญ่
อืม
ไม่ใช่เฉพาะรุ่นพี่
ครับ
คืออาจารย์และผู้บริหารรับรู้และรู้แผนในการรับน้องกิจกรรม
อย่างเช่นเรื่องของการทำคลอดมันคืออะไรครับ
อืม การทำคลอดมันก็คือกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งซึ่งก็เหมือน กิจกรรมวิ่งกิจกรรมสันทนาการกิจกรรมอะไรที่เราเรียกชื่อกันต่างไปแต่เราที่แม่โจ้ของเราเรียกว่ากิจกรรมคลอด
อืม อืม
ก็คือการที่วันสุดท้ายละ ที่พวกเราผ่านกิจกรรมด้วยกันมาแล้วเนี่ยมันมีกิจกรรมสุดท้ายที่จะเป็นการคลอดก็คือการกำเนิดการคลอดคือการกำเนิดการกำเนิดที่มันเป็นลูกแม่โจ้ก็คืออย่างสมบูรณ์แบบการคลอดก็ไม่ใช่อะไรครับก็คือเราแค่เดินแล้วก็ ทำกิจกรรมกันด้วยไปมีคำนู้นคำนี้ที่พี่ศิษย์เก่าจะต้องมาถามว่าคุณไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไปคลอดครับอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องก็ตอบพี่ก็พี่พี่ที่แบบคอยปกป้องน้องพี่ก็จะยืนคอยปกป้องน้องรุ่นพี่ก็คือปีสองที่ทำกิจกรรมเนี่ยก็จะยืนเป็นแถวปกป้องว่าไม่ให้คนอื่นเนี่ยเหมือนเหมือนกับ ครอบครัวปกป้องไม่ให้ใครมาทำร้ายน้องเราน้องเรากำลังจะเกิดก็คือจะยืนเป็นแถวกันไว้เพื่อไม่ให้คนปีสามปีสี่หรือศิษย์เก่าที่มาเนี่ยมาทำร้ายร่างกายหรือมาใกล้ชิดน้องได้เราห่างยืนห่างกันมากเลยประมาณว่าขอบถนนกับขอบถนนแล้วน้องอยู่ตรงกลาง
อืม
ตรงเนี้ยเดินน้องก็จะเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สุดท้าย ผ่านซุ้มประตูแล้วก็เสร็จเสร็จการคลอดใช่ก็คือเรากำเนิดละเป็นลูกแม่โจ้
ถือเป็นการทำคลอด อืม
ซึ่งกิจกรรมนั้นอย่างที่บอกว่าพอมีศิษย์เก่ามาอะไรมาถามว่ามันมีความรุนแรงไหมมันก็มีบ้างแต่ถามว่า มหาวิทยาลัยให้มีไหมไม่ให้มีส่วนน้อยน้อยมากสัก
ส่วนเล็กๆเท่านั้น
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งร้อยคนมีหนึ่งคนได้ครับ
อืม คือมันเป็นจริงหรือเปล่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ผมไม่รู้นะผมเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลให้เรารู้ว่ามีมีคนทำร้ายเท่าไหร่
แล้วจากที่เราเห็นล่ะ
แล้วจับได้เท่าไหร่จากที่ผมเห็นมันน่าจะเยอะกว่านั้นครับ ระบบที่ดีครับต้องไม่เปิดช่องให้ผู้กระทำผิดเข้ามากระทำผิดได้ครับ
อืม
เอ่อเฉพาะรุ่นพี่ก็ สี่พัน กว่าเฉพาะรุ่นน้องก็ สี่พันเจ็ดร้อย เงี้ยครับ
ครับ
ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ร้อย สองร้อย คนนะครับก็เยอะนะครับ
ทางด้านอาจารย์ก็ยังคงยืนยันว่าการรับน้องของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ไม่ได้เน้นความรุนแรง แถมยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสถาบันการศึกษาอื่นๆในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีอีกด้วย โดยอาจารย์สถิตวิมล ยังได้บอกว่าการรับน้องของมหาวิทยาลัยแม่โจ้น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกด้วย ครับ อย่างเรื่องของรับน้องเนี่ยทุกครั้งที่พูดถึงแม่โจ้ก็จะมีข่าวหรือว่ามีคนพูดไปบ้างว่าแม่โจ้เนี่ยรับน้องโหด
ครับ
อาจารย์พอได้ยินคำพูดแบบนี้เนี่ย คิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับเรื่องของการรับน้องโหดนั้นนะครับ เรากล้าพูดได้ว่าในแม่โจ้ไม่มีครับ
ครับ
แต่สิ่งที่มันเป็นที่ เลื่องลือไปนะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นนะฮะแม่โจ้ของเราเนี่ยมันเป็นชนบทนะฮะ ความเป็นอยู่เมื่อก่อนนี่ลำบากนะไฟไม่มีใช้ ห้าโมงเย็นนี่ ถนนปิดละในเรื่องของคลอดก็ไม่มีอะไรฮะก็เดินเดินไปเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นประเพณีที่ทุกคนที่เข้ามาแม่โจ้ก็ต้องต้องคลอด
ครับ
นะฮะก็ต้องผ่านพิธี นะฮะคลอดเพื่อให้เป็นลูกแม่โจ้ครับไม่ได้ไม่ได้หนักหนาอะไรครับ
อืม อันนั้น ไม่ได้หนักหนาอะไร
ไม่ได้หนักหนาครับ
คนที่ร้องเรียนบอกว่ามีอาจจะเป็นคนนอกหรือเป็นรุ่นพี่บางคนเนี่ยออกแนวผสมโรงแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันด้วยครับ
คือสิ่งนี้ผมได้ได้นำเรียนทางผู้สื่อข่าวไปนะว่านักศึกษาของเราเนี่ยนะครับมันตั้ง สี่พันเจ็ดร้อย คน
ครับ
นะครับเราก็พยายามกีดกันพยายามกั้นนะฮะสิ่งที่เราพบถ้าเป็นศิษย์เก่าเนี่ยเราแจ้งสมาคมเลย
ครับ
เมื่อคุณทำอย่างนี้ปุ๊บเราจะแจ้งสมาคมทั่วประเทศว่าบุคคลนี้นายนี้ ถ้าไปที่ไหน นะฮะก็ต้องให้ประนาม
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเราลงโทษเลยฮะลงโทษนะฮะ
ครับการลงโทษทำยังไงครับ
ให้ออกเราก็เคยมี
อืม
นะฮะ พักการเรียนก็มี
ครับ
หักคะแนนความประพฤติก็มี
ครับ
ฮะเราทำหมดเลยฮะ
อืม
แล้วเรื่องดื่มสุราเข้ามาเนี่ยเราห้ามโดยเด็ดขาดเลยฮะไม่มีครับ
ครับผม
พกอาวุธเข้ามาไม่มี
ฮะถัดมา
นะแม่โจ้ของเราเนี่ยน้องก็คงจะทราบนะพูดถึงเรื่องความรักความสามัคคีเราเนี่ย เรา กล้าพูดได้ว่าไม่มีมหาวิทยาลัยไหนเหมือนแม่โจ้ครับ
เรื่องของความรุนแรงเป็นประเด็นหลักที่ต้องหาคำตอบครับ นักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งผ่านพ้นสัปดาห์ของการรับน้องมาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ก็ได้บอกกับผมว่า พวกเขา รับได้กับการรับน้องแบบนี้ นี่คือแม่โจ้เนี่ยเวลาคนนอกมองเข้ามาแล้วก็มีข่าวชอบพูดเรื่องรับน้องโหด
อืมครับ
อย่างเราเนี่ยผ่านการรับน้องมาแล้วใช่ไหมปีนี้โหดไหม
ครับผม ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ
อืมมีอะไรที่รู้สึกว่าหนักที่สุดบ้าง
หนักที่สุดก็น่าจะวันแรกครับที่ว่าเหมือนกับเรายังไม่ทันตั้งตัว
ครับ
ครับแต่พอวันอื่นก็ไม่มีอะไรที่หนักมากครับ
อืมที่บอกว่าไม่ทันตั้งตัวนี่คืออะไรที่บอกว่าวันแรกมันหนักที่สุด
เอ่อ ก็เหมือนกับอยู่ดีก็ระเบิดอะไรพวกนั้นเนี่ยครับ
อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
อืมครับผมแต่ว่านี่เรียนมา ได้กี่วันแล้วเนี่ย
สองอาทิตย์ครับครับอาทิตย์นี้น่าจะที่สาม
สองอาทิตย์ กฎ กฎต่างๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหนาเกินไป
ครับ ครับผม
อืมบางคนอาจจะบอกว่าละเมิดสิทธิ์อะไรนี่ละเมิดไหม
มันก็เหมือนกับ เป็นทำให้คนหมู่มากอยู่ด้วยกันได้อะครับ
อืม
สอนให้สามัคคีครับ
ครับ
อืมยังไงนะ
สอนให้เด็กอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีเพราะว่าเรามาต่างที่กัน แล้วก็มาจากแบบทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็สอนให้เราสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
อืม ครับครับ
ถ้าเกิด เราจะเห็นว่าลูกแม่โจ้ทุกคนจะรักกันครับ ไปไหนก็หวัดดีกัน
อืม
ทำความเคารพกันครับ
อืมอืมสมมุติว่ามีคนมาเรียนที่นี่แล้วไม่ทำตามกฎอย่างเงี้ย ไม่เดินพร้อมเพื่อนเดินเจอใครไม่สวัสดีเราอยากเดินไปเรียนก็ไปเรียนไปเอาความรู้อย่างเดียวรับน้องไม่รับเนี่ยจะอยู่ที่นี่ได้ไหมจะเรียนที่นี่ไหวไหม
ก็
อืม
ได้
แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากเขาทำยังไงก็ต้องทำตาม
คนหมู่มาก
คนหมู่มากอะ
อืมคนหมู่มากก็อยู่ได้
ครับอยู่ได้
ถ้าเกิด พอ มันมาต่างที่มันก็ต้องทำเหมือนกัน ถ้าเกิดทำเหมือนกันก็เข้ามารวมกันยากครับ
อีกหนึ่งข้อเท็จจริงเรื่องของความรุนแรงในการรับน้องของมหาวิทยาลัยต่างๆผมได้ไปสอบถามจากตำรวจที่มักจะได้รับแจ้งเหตุความรุนแรงเกี่ยวกับการรับน้องอยู่เสมอ ตัวของพี่เนี่ยเป็นตำรวจ เรื่องราวที่เคยได้ยินเอาทั้งที่ตัวเองรับผิดชอบด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันหรือว่าที่เราศึกษามาเนี่ย แถวๆเชียงใหม่นี่มหาวิทยาลัยอะไรที่ดูจะเป็น จุดที่น่ากลัวที่สุดนะครับ
อ่า ก็ น่าจะเป็นมหาลัย เกษตรแห่งหนึ่งในภาคเหนือนะครับ
อืม
ซึ่ง ก็มีความรุนแรง ที่สุดเท่าที่ได้แจ้งแจ้งแล้วก็เท่าที่ให้คำปรึกษากับ ผู้ที่มาขอคำปรึกษานะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บครับได้รับบาดเจ็บถึง ขั้นเกือบจะสาหัสนะครับ
อืม
เพราะว่าบาดแผลนี้อยู่ใต้บริเวณดวงตานะครับ
ครับ
ถ้าสูงขึ้นไปอีกหน่อยก็ อาจจะเป็นถึงอันตรายสาหัสนะครับ
อันนี้คือทั้งหมดจากการรับน้องอย่างเดียวเลย
ครับผมเป็นเหตุจาก การรับน้องจาก ภายในและบุคคลภายนอก เข้าไป หมายถึงว่าเข้าไปร่วมเหตุการณ์นะครับ
คล้ายๆผสมโรงอย่างนั้น
ครับผม
หลังจากนี้เนี่ย น้องๆที่เข้าไปศึกษาแล้วเจอการรับน้องที่มันรู้สึกว่าผิดปกติและมีการทำร้ายร่างกายกัน มีการลิดรอนสิทธิกันเกินไปเนี่ยแนะนำน้องๆเขายังไงอะครับว่ามาหาตำรวจหรือว่าทำยังไงดีอะครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะครับถ้า อย่างกรณีที่เบาที่สุดมีการ ลิดรอนสิทธิ์ละเมิดสิทธิ ขอให้ คิดเลยครับว่า นั่นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องละ ก็สามารถ ปฏิเสธหรือว่า ไม่ต้องไม่ต้องทำตามคำสั่งของรุ่นพี่ก็ได้หรือว่าถ้า ปฏิเสธไปแล้ว รุ่นพี่มีการ บังคับ ข่มขืนใจ ซึ่งในกรณีนี้ มันไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ละเป็นการ กระทบสิทธิ์ทางอาญาละเป็นการข่มขู่ นะครับสามารถดำเนินคดีได้
แน่นอนว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่ผลิตบุคลากรคุณภาพออกสู่สังคมไทยอยู่เสมอครับแต่คำถามในเรื่องของการรับน้องคือว่าการรับน้องแบบนี้จำเป็นหรือไม่สำหรับคนที่ตั้งใจเข้ามาไขว่คว้าหาความรู้ในรั้วมหาวิทยาลัยและการรับน้องแบบนี้ยังคงเหมาะกับยุคสมัยนี้หรือเปล่าครับ
ถามว่าแม่โจ้ต้องปรับอะไรไหมผมว่าแม่โจ้ไม่ต้องปรับ
อืม
เพราะอะไรเพราะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่โจ้สอนเนี่ยล้วนแล้วแต่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย
ครับ
ความสามัคคีความรักกันความผูกพันกันความเหนียวแน่น สิ่งต่างๆเหล่านี้คือแม่โจ้สอน
อืม
แม่โจ้สอนเพื่อผลิตบัณฑิตออกไป ให้รับใช้สังคมให้สามัคคีอ่ะใครอาจจะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้ว่าสามัคคีกันในมหาวิทยาลัยแต่ถามว่าในเมื่อเราไม่เริ่มสอนจากในมหาวิทยาลัยเราจะไปสอนกันตอนไหนเรื่องของความสามัคคี
ครับ ข่าวในแง่ลบที่ผ่านๆมาที่แม่โจ้โดนเนี่ยเรารู้สึกว่า
ครับ
เราจะต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสิ่งที่คนนอกกระทำมาที่มหาวิทยาลัยเรามากกว่า
ไม่แก้ไขครับเราไม่ตอบโต้แต่มีเด็กไม่โต้ไปตอบโต้อยู่
อืม
แต่ถามว่าเราไม่ค่อยตอบโต้เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
อืม
และถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงแม่โจ้คงจัดงานอย่างนี้มาได้ไม่ถึงแปดสิบปี
ครับ
แม่โจ้คงรับน้องอย่างนี้ไม่ได้มาถึงแปดสิบปี
คุณผ่านกระบวนการมาแล้ว คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบไปแล้วอ่ะแล้วคุณก็พูดว่ามันดี แต่ทั้งที่คุณไม่คิดว่าตอนแรกที่คุณเข้ามามันมันเป็นสิ่งที่กระทบต่อชีวิตของคุณอยู่แล้วนะครับ จึงอยากขอรุ่นพี่ว่าถ้ากิจกรรมคุณดีจริง ไม่บังคับน้องทั้งทางตรงทางอ้อมได้หรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปกดดันน้องทางการเรียนว่าถ้าไม่เข้าเนี่ยเรียนไม่จบนะ ออกไปทำงานเนี่ยไม่มีรุ่นพี่คอยช่วยเหลือนะ ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นใน ในสังคมไทยปัจจุบันเพราะไม่งั้นประเทศไทยก็เจริญก้าวหน้าได้ลำบากนะครับ ที่เกิดข่าวที่ออกมาบูมเนี่ยที่หน้าสื่อเนี่ยเนื่องจากการ ใช้เทคโนโลยีในการเผยแพร่โดยเฉพาะ Facebook เนี่ยนะครับมันก็เลยดูเหมือนว่ามันมากขึ้นจริงๆแล้วมันปัญหาพวกนี้มันถูกสะสมมาเป็นระยะเวลายาวนาน มันมีมันไม่มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นมากมายเท่าไหร่นะแต่ว่าปัญหามันถูก ตีแผ่มามากกว่าปกติเท่านั้นเองครับ
อืมคือมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด
มันเป็นแบบนี้มาตลอดนะครับเพียงแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวบุคคลได้แต่ละปีเนี่ยเราไม่มีกฎระเบียบเลยว่ารุ่นพี่ทำได้แค่นี้นะ เท่านี้พอนะไม่มีฮะมีแต่รุ่นพี่ทำได้เท่านี้แต่ขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยๆจากหนึ่งคณะเป็นสองคณะสามคณะ
อืม
มันมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ
อืมมันมีความหวังที่ทุกอย่างมันจะ
มี
เลิกไหม
ก็คือ ถ้าอย่างการรับน้องที่สร้างสรรค์พาน้องไปพัฒนา หรืออบรมจริยธรรมเนี่ย ผมเห็นด้วย แต่ถ้าการรับน้องที่แบบ รุนแรง อยากจะให้เลิก อยากอยากให้เลิก
อืม อืม อืมอ่า
ก็ น่าจะมีความหวังมากเพราะตอนนี้ทุกอย่างมันจะเริ่มเบาลง
สังคมมันเปลี่ยนไป
ครับ
อืม การรับน้องของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ยังถือเป็นเพียงแค่หนึ่งในตัวอย่างเท่านั้น ข่าวคราวบนหน้าหนังสือพิมพ์ที่ผ่านมายังมีอีกหลายกรณี เช่นกับเด็กวัย สิบหก ปีที่โรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์ ที่โดนรับน้องรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต ความวุ่นวายที่มีจากการไม่ไหว้รุ่นพี่ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาและกรณีคลิปเสียงจากห้องเชียร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งทั้งสองกรณีนี้เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อย่างมาก นี่ยังไม่นับอีกหลายสิบกรณีที่ไม่เป็นข่าวอีกหลายร้อยกรณีที่รุ่นน้องไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกปฏิบัติอย่างรุนแรงอยู่ และอีกหลายพันกรณี ที่รุ่นน้องไม่กล้าที่จะเปล่งเสียงเรียกร้องความไม่เป็นธรรมออกมา นพจักร อัตนนท์ Nation X Files รายงาน
ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่ามหาวิทยาลัยทุกแห่งมีเจตนาที่ดีในการจะให้ความรู้การศึกษากับนักศึกษาของแต่ละมหาวิทยาลัย แต่เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละกิจกรรม รวมทั้งมีช่องโหว่ที่อาจทำให้การดูแลไม่ทั่วถึง ตรงนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นและมีคำถามว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน และถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะมีการปรับเปลี่ยน